M88 เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในเอเชีย อยากให้ทุกท่านได้ลองสัมผัส สวัสดีครับทุกท่านเรามาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันอีกแล้วนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะเป็นการพบกันระหว่างเชลซีและการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลาการแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกันโดยประมาณ เหมือนเดิมครับเรามาดูสถิติทั้งห้านัดของทั้งสองทีมก่อนลงสนามกันดีกว่านะครับกันในวันนี้เริ่มจากเจ้าบ้านเชลซีกันก่อนแข่งไปทั้งหมดห้านัดไม่แพ้เลยสักนัดนะครับแบ่งเป็นชนะสามแล้วก็เสมอสองโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาในลีกเนี่ยสามารถเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้สามประตูต่อศูนย์ สำหรับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนกันบ้างนะครับแข่งไปหมดห้านัดหลังสุดไม่แพ้อีกเช่นกันนะครับโดยแบ่งเป็นชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับโดยนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามารถไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมาได้อย่างน่าเสียดายนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ สำหรับสถิติการพบกันทั้งห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมที่ผ่านมานะครับไม่น่าเชื่อว่าเชลซีครับเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบมากกว่านะครับโดยครองความชนะไปถึงสี่นัดด้วยกันแล้วก็แพ้ไปแค่หนึ่งนัดโดยนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือฤดูกาลที่แล้วนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพ่ายแพ้กับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เรามาต่อที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงสนามกันในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเชลซีของกุนซือโทมัสทูเคิลเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สี่ประตูต่อสามหลังเสมอกันในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเก้าสิบนาทีในศึกลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้เนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นเสียจากคริสเตียนพูลิซิชกับเอดูอาร์มองดี้นะครับสองแข้งที่ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งว่าจะกลับมาทันลงสนามหรือไม่คาดว่าทูเคิลเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีโรเมลูลูกากูครับยืนเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายและใช้ไคแฮเวิร์ดกับเมสันเมาส์เป็นสองกลางรุกคอยสร้างสรรค์เกมจากแนวหลัง สำหรับทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังถล่มบีคอมไปหกประตูต่อหนึ่งในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งกันในวันนี้เนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากเบนจามินแมงดี้นะครับฟูลแบ็กที่มีคดีพัวพันจากทางสโมสรสั่งพักงานไปก่อนคาดว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยจะเตรียม return ตัวหลักในระบบเก่ง สี่ สาม สาม โดยมีกาเบรียลเคซุสเฟอร์รานตอเลส แจ็คกรีลิชเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้เควินเดอบรอยน์ เฟอร์นันดินโญ่ ฟิลโฟเดนครับเป็นสามประสานในแดนกลางคอยคุมจังหวะตามระเบียบ มาถึงคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ เชลซีเจ้าบ้านน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับ เอดูอาร์ มองดี้ กองหลัง อันเดรส คริสเตนเซน เตียโกซิลวา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เซซ่า อัสปิลิกเวตา มาเตโอ โควาซิส จอร์จินโย มาโกส อลองโซ คายฮาเวต เมสันเมาส์ และโรเมลู ลูกากู สำหรับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับ จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตู เอเดซอน โมราเอส กองหลังคายวอลเกอร์ รูเบน ดีอาร์ส เนธาน อาเก้ เจ้าคอนเซโล กองกลางเควิน เดอบรอย เฟอร์นันดินโย ฟิลโฟเดน กาเบรียล เคซุส เฟอร์ราน ตอเรส และแจ็ค กรีลิช เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญประจำคลิปนี้กันดีกว่านะครับ ทีเด็ดของวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเชลซีคือหนึ่งในไม่กี่ทีมบนโลกในช่วงหลังนะครับที่ทางฝั่งเรือใบสีฟ้าไม่ค่อยกล้าสู้หน้าสักเท่าไหร่ เพราะตลอดการเผชิญหน้ากันสามหนท้ายสุดเนี่ยทุกรายการลูกทีมของโทมัสทูเคิลเนี่ยสามารถคว้าชัยไปได้ทั้งหมด และเป็นสามเกมที่ลงเตะในช่วงเวลาเพียงแค่ประมาณ สี่สิบ วันเศษเท่านั้นนะครับ แถมสองในสามเนี่ยเป็นเกมชิงแชมป์บอลถ้วยที่มีเดิมพันสูงสุดๆ แน่นอนว่าชั่วโมงนี้เนี่ยสแตมฟอร์ดบริดจ์ใครหน้าไหนก็เอาพวกเขาลงยากนะครับ จริงอยู่ที่พวกเขาเนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์กับยูเวนตุสรออยู่ แต่อย่าลืมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีคิว midweek นะครับบุกเยือนเปแอสเชนะครับที่หนักหนากว่ากันเยอะนะครับ แม้โอกาสออกเสมอเนี่ยจะมีไม่น้อยแต่เปอร์เซ็นต์ที่สามแต้มเป็นของเจ้าบ้านเนี่ยมีสูงกว่า เนื่องจากพวกเขามีดีทั้งระบบการเล่นโดยรวม ไล่ตั้งแต่เกมรุกไปจนถึงเกมรับ มั่นใจว่ายังไงก็ไม่แพ้นะครับ และไม่ลุ้นสามคะแนนใสๆนะครับ แนะนำให้ถือหางทั้งฝั่งเชลซีนะครับ ดูมีทรงกว่านะครับ วันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีครับหลักเลทราคาออกมาให้เสมอกันที่ลบสิบนะครับผมยังมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอุ่นใจกว่าเยอะครับ วันนี้ขอฟันธงสิงห์บลูเชลซีแล้วกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ